สวัสดีครับผมมื้อนี้รวมสอลาบยโสซิ่งมีเมนูแนะนำ ก้อยหนังงัวครับผม นี่ครับ เป็นแบบนี้ก้อยหนังงัวที่เพิ่นต้มมาเรียบร้อยนะครับผมต้มมาเรียบร้อยเผามาเรียบร้อยขูดเรียบร้อย ไปเบิ่งครับผมว่าจะเป็นแบบใด จัดครับ เริ่มครับผม นี่หนังวัวครับผมประมาณนี้ผมต้มเรียบร้อยนะครับต้มตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วครับผมนี่แหละครับ นุ่มนะครับผมพอว่าเหนียวบ่เหนียวเด้อครับนี่ สุดยอดเลยครับเนี่ยกรึบกรึบกับกับเลยเนี่ยเมนูกับแกล้มกับแห้งสุดยอดกินกับข้าวก็ได้ครับผมเนี่ย นี่สุดยอดครับผมเมนูแนะนำนะครับผมทางร้านจะเริ่มจะ เอามาเฮ็ดเป็นเพิ่มเมนูในร้านอีกแล้วนะครับเนี่ย ฝากมาลองชิมลองเบิ่งก็ได้นะครับเด้อนี่หนังวัวครับผม บ่เหนียวครับผม นุ่มดีครับ แล้วก็มีอัน อันตัวเดียวอันเดียว อันนี้ก็แซ่บคือกันครับผมตัวเดียวอันเดียว ทางร้านครับผมเมนูสองอย่างอ่อมกบกับโอเคใส่ได้แซ่บครับผม นี่ละหั่นไปเรื่อยๆอันนี้ ได้เวลา เก็บร้านแล้วนะเมื่อนี้ ได้เวลาเก็บร้านเหลือแต่นี่ให้เทศให้ข้าเจ้าครับผม ไปครับผมลงหม้อครับ ลงหม้อครับผมไป ลงหม้อ นี่แหละครับผมก้อยหนังงัวครับผม แซ่บเบิดอยู่หันครับ หาความ เคยว่าบ่แซ่บแซ่บเลยครับผมนี่นี่ครับ นี่เริ่มได้ครับใส่ ชูรส ข้าวคั่วนะครับข้าวคั่วลงไป พริก เพิ่มความจี๊ดจ๊าดขันบ่เผ็ดกับบ่แซ่บเนาะ เอาไป ผมเฮ็ดอันเมนูนี่เมนูเปรี้ยวนะครับ เมนูเปรี้ยวเมนูส้มเมนูส้มน้ำปลาครับผม ตามด้วยบักนาวตามด้วยบักนาว บักนาวหน่วยครับผม มะนาวลูกมะนาวลูกมะนาวหน่วยสองเปียงครับผม ใส่พริกครับผมเพิ่มสีสันเข้าไปมันจะงาม แล้วก็จี๊ดพร้อม ใส่คำแรกครับ ก็ต้องเว่าถึง สะเดือดสะดึงเลย หอมแขกครับผม หอมแขกลงไปแล้วก็หอมรวมครับ หอมรวมไปเพิ่ม สีสันใส่ เอา นี่แหละบ่ยากครับผมสำหรับเมนูไม่ขมแซ่บ ขันขมมันก็เฮ็ดได้อยู่ครับแต่ผมเฮ็ดเมนูแบบสำหรับคนบ่กินขมนะ เมนูนี่สุดยอดแนะนำครับผม ลงจานครับผมลงจาน สีสัน ชวนหนารับประทานครับผมเนี่ยครับ นี่ สุดยอดเลยครับผมกินกับข้าวกับสุดยอดกับแกล้มก็ได้ ทางร้านมีนะครับเด้อเด้อในเมนูแนะนำนะครับผมนี่ ครับผมนี่ ประมาณนี้ ฝาก ชิมฝากลองเบิ่งนะครับเด้อเด้อครับผม เอานี่ไปลงไปลงไปจะงามปึ๊บ ครับผมเมนู ก้อยหนังวัว แซ่บๆครับผมเสร็จเรียบร้อยครับผมก้อยหนังวัว พร้อมเสิร์ฟจัดไปครับ